แทรกเอกสารประกอบการสอน แทรกรูปภาพและองค์ประกอบต่างๆ เข้ามาในเว็บไซต์ spatial.io เพื่อทำให้ห้องเรียนเสมือนจริงนั้น มีประสิทธิภาพและมีแหล่งเรียนรู้ที่ดีที่สุดเพื่อนักเรียน ไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ สร้างห้องเรียนเสมือนจริงด้วยเว็บไซต์ spatial.io ครูทุกคนทำได้ episode ที่ สี่ มาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ เราได้แตะเบรกพักเบรกกันนิดนึง วันนี้สิ้นเดือนนะครับของเดือนเมษายนวันที่ สามสิบ เรากลับมาเรียนรู้นะครับ เว็บไซต์ spatial.io กันต่อในตอนที่ สี่ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้เมนูต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ว่าใช้งานยังไงบ้าง เพื่อที่คุณครูแต่ละท่านนั้นจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปเรียนรู้ไปดูกันต่อเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสร้างห้องใหม่หรือว่าสร้าง Space ใหม่กันสักหน่อยนะครับ ผมจะกดไปที่ New Space นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเลือกไปส่วนของ Board Room with Table อยู่ที่มุมล่างซ้ายนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย ก็จะทำการ create your space นะครับ รอสักครู่ครับ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะพาเราเข้ามาในห้องใหม่ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้เลย ขออนุญาตถอยออกมาสักนิดนึงนะครับ พอดีเกิดอยู่ตรงเก้าอี้นั่งพอดีนะครับผมอ่าถอยออกมานิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าถอยออกไปได้ไหมนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ โอเค จะต้องมาตรงนี้ก่อนถึงจะถอยได้นะครับ อืม เสมือนจริงนะครับ เราจะเดินทะลุเก้าอี้ไม่ได้นะครับผม ขออนุญาตหันดูห้องสักนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ๋อ เดินผิดนะครับ หันดูห้องสักนิดนึง อ๋อ เป็นในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ อ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ โอเค ขออนุญาตเข้าไปนั่งตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเมนูด้านล่างนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่คุณครูจะนำไปปรับใช้ไปต่อยอดกันได้ถูกต้องนะครับ เริ่มต้นจากนะครับ ตรงกลางตรงนี้ด้านซ้ายมือนะครับ จะเขียนว่า sticky note ซึ่งอารมณ์ก็จะคล้ายๆประมาณ post it นะครับ ลองกดดูหนึ่งครั้งนะ เขาบอกว่าลองพิมพ์บางสิ่งบางอย่างลงไปนะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า ที ดี เอส สวัสดีนะครับ จะลองพิมพ์ภาษาไทยด้วยได้ไหมอ่านะครับ สามารถพิมพ์ไทยได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะแสดงผลภาษาไทยได้หรือเปล่านะครับ ลองกด enter ดู โอเคครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับมีการสนับสนุนหรือว่ารองรับภาษาไทยแล้วนะครับ อันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ในส่วนของ Sticky Note เนี่ย เวลานักเรียนเข้ามารวมกันในห้องอยู่ด้วยกันกับคุณครูกับเพื่อนๆ Sticky Note สามารถนำไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างครับ เชื่อว่าคุณครูหลายท่านน่าจะคิดคล้ายๆกันได้ว่า Sticky Note เนี่ยสามารถนำไปใช้ในการระดมสมองหรือว่า brainstorming ได้ หรือจะปรับใช้ในการออกความคิดเห็นในการแสดงความคิดเห็น การตอบคำถามของครูก็ได้ เพราะฉะนั้น Sticky Note สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ เมื่อเราได้ Sticky Note มาหนึ่งอันแล้วนะครับ เราสามารถขยับไปมาแบบนี้ได้ ถ้าเกิดเราจะขยับไปมาได้เนี่ย สังเกตว่า pointer เราจะเป็นลูกศรสีด้าน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากลหรือไอคอนสากลของการ move หรือการเคลื่อนที่นะครับ ทุกๆโปรแกรมจะเป็นเหมือนกัน ถ้าเกิดเราอยากเคลื่อนที่ลูกศรต้องเป็นสีด้านก่อนแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราลองกดดับเบิลคลิกดู พอเรากดดับเบิลคลิกนะครับ ด้านขวามือจะมีคล้ายๆแท็บเมนูปรากฏขึ้นมาเพิ่ม จะเรียกว่า pop up ก็ได้ ก็จะมี position นะครับ เป็นแกน x ตรงนี้ก็แน่นอนครับ เป็นแนวแกนนอนจะขยับเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ หรือเราจะขยับลากเองก็ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าขยับลากเองน่าจะโอเคกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่า อันนี้เป็นแกน y อันนี้เป็นนะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆ zoom in zoom out นะครับ ด้านลึก อืม โอเค เป็นแบบนี้ โอ้ แบบนี้เลยนะครับ โอ้ย เตลิดไปไหนเนี่ย นะครับ แล้วก็ rotation การหมุนนะครับ ขออนุญาตไม่แตะดู scale นะครับ อันนี้นะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากให้มันใหญ่หน่อยก็ปรับตัวเลขให้เยอะๆนะครับ ถ้าเกิดอยากให้เล็กก็ใส่ตัวเลขให้น้อยๆนะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ตัวเลขเองก็ได้ หรือปรับเลื่อนตรงนี้ก็ได้ครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ที ดี เอส สวัสดี เสร็จแล้วก็นะครับ เราสามารถล็อกได้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันขยับเขยื้อนไปไหน สามารถ edit แก้ไขได้นะครับ สามารถ duplicate ทำซ้ำได้ แล้วก็สามารถลบทิ้งได้ ผมลองกด double click นะครับ ลองแก้ไขได้ไหมนะครับ อ๋อ แก้ไข มันไม่สามารถแก้ไขข้อความได้ น่าจะต้องพิมพ์ใหม่อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ โอเค ลองลบทิ้ง
A few moments later.
โอเคนะครับ อันนี้เราได้เรียนรู้วิธีการแทรก Sticky Note นะครับ การปรับตั้งค่า แล้วก็ไอเดียในการนำไปใช้ ต่อไปไปดูเครื่องมือที่สอง หรือเมนูที่สองกันครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูที่เมนูรูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ เมื่อนำเมาส์ไปวางจะขึ้นคำว่า search or ยู อาร์ แอล search or ยู อาร์ แอล นะครับ เดี๋ยวเราลอง search กันก่อนง่ายๆนะครับ ผมจะกดหนึ่งครั้ง จะขึ้นช่องขึ้นมาให้พิมพ์นะครับ search term of web ยู อาร์ แอล นะครับ ในที่นี้ผมจะลองพิมพ์คำว่า cat ลงไปแล้วกด enter ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นนะครับ องค์ประกอบเกี่ยวกับแมวขึ้นมานะครับ อ้าว มีเรือมามาโผล่อันนึงด้วยนะครับ เป็นเรือที่น่าจะเป็น สาม ดี ด้วยนะครับ ที่หมุนได้ตรงนี้ รูปแมวเราสามารถลากออกมาตรงนี้ได้นะครับ สังเกตว่าเวลาเราลากวางเนี่ยนะครับ เหมือนมือเนี่ยนะครับ จะมีการเหมือนคล้ายๆไอรอนแมนเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วลองกดกากบาทอันนี้ทิ้งให้หมด รูปที่เราเลือกก็จะยังอยู่นะครับ อืม โอเค ในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดเราอยากลบทิ้งก็กดดับเบิลคลิกนะครับ ที่รูปนั้นๆ แล้วกดลบได้เลยนะครับ กดลบได้เลยตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ เราจัดเรียงได้นะครับ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ ด้านล่างก็จะมีอะไรบ้าง ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกที่รูปภาพก็จะมีเมนูขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากด้านขวามือก็จะเป็นดาวน์โหลดตรงนี้ เป็นซูมนะครับ เป็นล็อก เป็น replace ก็คือเลือกรูปใหม่เข้ามาแทนที่นะครับ edit แก้ไขนะครับ duplicate คือการทำซ้ำ อันนี้คือ show frame นะครับ ก็จะเหมือนเป็นกรอบขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นการลบทิ้งนะครับ ปกติ ลองกด done นะครับ อ่า ทีนี้นะครับผมจะให้เห็นว่าตอนนี้ผมพบเจอข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดในอนาคตถ้าเกิดสามารถปรับตรงนี้ได้ผมคิดว่าเว็บนี้จะโอเคยิ่งกว่านี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเรานำเมาส์ไปวางที่แว่นขยายเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า search or ยู อาร์ แอล แต่ผมจะลองนำ ยู อาร์ แอล ของรูปภาพตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดในเว็บอื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดเรานำลิงก์ของรูปภาพมาแบบนี้ รูปภาพจะต้องปรากฏขึ้นมาในเว็บนะครับ แต่ถ้าเกิดผมลองนำไปใส่ตรงนี้ สังเกตนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ลองกด enter เห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็นการค้นหาแทน แต่ไม่ได้ขึ้นรูปภาพมานะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่ง อขออนุญาตลองลบทิ้งนะครับ หรือยกตัวอย่างเช่น ผมนำลิงก์ของวิดีโอนะครับ เนี่ยนะครับ ลิงก์ของ YouTube มาตรงนี้เลย แล้วกดที่แว่นขยายนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเรานำเข้ามานะครับ ในเว็บอื่นๆเนี่ยวิดีโอมันต้องปรากฏขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเราลองวางแบบนี้นะครับ แล้วกด enter มันจะขึ้นเป็นการค้นหาครับ เหมือนการค้นหาใน Google นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะปรับตรงไหนที่ให้เป็นการใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ตอนนี้กำลังพยายามหาอยู่ ถ้าเกิดเจอแล้วหรือระบบมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะขออนุญาตทำคลิปนำเสนอในอันต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองพิมพ์คำว่า Teachdent share แล้วกด enter ก็จะขึ้นองค์ประกอบขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ไม่เป็นวิดีโอนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆเว็บมากกว่า หรือว่าเป็นรูปภาพมากกว่านะครับ ลองกดกากบาทไปนะครับโอเค อันนี้ก็ขออนุญาตลบทิ้ง อันนี้ก็เป็นเมนูในส่วนของการ search or ยู อาร์ แอล นะครับ ต่อไปไปดูเมนูเพิ่มเติมที่อยู่ตรงกลางนี้ก็คือ add content ครับ
A few moments later.